เออ เด้อเชิญเด้อ ก็งามอยู่ ตรงนี้เนาะ สบายดีสบายดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะมื้อนี้กับน้องลี่มาแคมป์ของทุกคนใกล้สิค่ำแล้วแหละตอนนี้ก็เป็นเวลา
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งเจ็ดโมงละ
โอ้ยเจ็ดโมงแล้วอีกสิบนาทีเอาเจ็ดโมง
เขาออกมาเตะเหือนเป็นหกโมงเนาะทุกคนโอกาส
โอ้นานฮอนเนาะ
จะโดนเติมแล้วทุกคนก็พอชั่วโมง
แม่นแหละ
ตอนนี้ก็อยู่แคมป์คองแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเด้อทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าเสียงสิชัดเจนหรือบ่เนาะ เฮามื้อนี้เฮาสิมาลองกล้องของน้องลี่ลองโทรศัพท์ของน้องลี่แล้วก็
แม่น
นัดกับน้องยูน้องบอมน้องแฝดบอมยูเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปซอกหาน้องแฝดก่อนเพราะว่านัดกันมาแต่ว่ามาคนละเทื่อเนาะทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศกันเลยก็จะประมาณนี้ น้องลี่ก็บ่ได้มาดนน้องรถก็บ่ได้มาดนแล้วเนาะทุกคนเนาะ ใกล้สิค่ำแล้วเด้ทุกคนนี่ ยามนี้มันนานค่ำทุกคน
พอดีตะเวนตกเจ็ดโมงแล้วนี่นะ
แม่นแล้วก็แป๊บเดียวนึงแล้วก็ค่ำไวเนาะทุกคน
คันค่ำละคันมืดละคือมืดเลย
แม่นอยู่ทางฝั่งนั้นก็คือฝั่งไทยเนาะทุกคนเห็นบ่แจ้งๆฝั่งนั้นพุ่นเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดตูบนางอยู่แคมน้ำแน่เนาะ
เมย อืม
เดี๋ยวไปก็สิเห็นฝั่งไทยเนาะมื้อนี้อากาศดีทุกคนบ่ฮ้อนลมลม ไปเดี๋ยวย่างซอกเบิ่งน้องยูก่อน
ไปยามไปหาคุณเนาะ
อืม
เมย มาได้
ไปไปอืม
มาจับมือมา
เอาล้านมานำ ไปใส่กันยากเนี่ย
โอ้
โอ้มื้อนี้ถึกซื้อเลขเลย
เพิ่นมานั่งขายเลขเนาะ
บ่ได้ซื้อเลขหนึ่งบาทเนาะอืม ออกเลขอย่างน้อมื้อนี้เนาะ สาวขายเลขก็มีแต่คนงามๆ ช่วงนี้คนเริ่มหลายเลยทุกคน คนกำลังเริ่มมา
เนี่ยนะ
เก้าโมงแล้วเขาก็เริ่มเมื่อละ
แต่ว่าเมื่อยเฮงมาเลาะแคมของมือเดิน
มันไกลเด้ก็เซสิย่างสุดทุกคนโอ้หลายลักเติบแม่น
แต่บ่เคยย่างสุดว่ะ
เคยจะอักสุดกับบ่อนอันเจ้านุวงบ่ได้สั่น
อืม นี่
ลองกล้องไหมลองกล้องไหมทุกคน
มื้อนี้ให้เอื้อยเอากล้องน้องลี่น้องลี่ลองเอาโทรศัพท์ถ่ายครั้งแรกโอ้นี่มันก็ต่างกันอยู่เด้เนาะ
แม่น ต่างอันนี้
โกโปรนี่ตอนสวยนี่ละแม่นคักกลางคืนนี่ละแม่นมืด
แม่น กลางคืนก็ต้องได้ใช้ไฟได้แสงไฟ
แม่นใส่แฟลช
อันนี้ก็อันกลางคืนนี้โทรศัพท์ดีก่อนอยู่แล้ว
แม่นแล้วก็กล้องนี่ถ้ากลางคืนหรือว่าไปบ่อนมีเสียงรบกวนนี่มันสิอันนั้นเฮงนะเนาะ
อืมอันนี้มันโบโบกันเสียงรบกวน
อืม
ตอนไม่นี้น่าจะกันอยู่โดนไปแล้วบ่ฮู้สิเป็นจังได๋ก็คักอยู่เด้ทุกคนนี่
อืม
มื้อนี้ลองเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ซองน้องลี่พุ่นแหละทุกคนว่ามันสิเป็นจังได
แล้วก็ฝากทุกคนไปเบิ่งซองเอื้อยเด้อเพิ่นกลับมาถ่ายคลิปคือเก่าเลยเด้อทุกคนเด้อแล้วมื้อนี้เฮาก็นัดกับน้องแฝดนำเด้อทุกคนน้องแฝดบอมยู
แม่น อื น่าจะอยู่พุ่นแหละ
เดี๋ยวเฮาสิย่างไปกันเลยเนาะ
ไปไหมไหม
ตอนนี้เจ็ดโมงเลยทุกคนภาพเจ็ดโมงก็จะประมาณนี้เด้อ
<laughs> เป็นเป็นกำลังเฮ่อ
เออ
กำลังเฮ่อของไม่ <laughs> กำลังเฮ่อโทรศัพท์ไม่เนาะ
นัดกับน้องแฝดว่าสิมาเจอกันอยู่นี่
มาซ่องคนติ
น่าจะแม่นติบ่แน่ใจ
น่าจะมาซ่องคน ซอกน้องแฟดอยู่เลยทุกคนโทรห้ามึงดู แม่นพูดว่าเด้แม่นว่าซ่องคน นี่น่านี่น่าจะแม่นแม่นบ่นี่นี่นี่ยืนอยู่นี่เฮ้ยยืนอยู่นะ
เซอร์
นี่นี่ไปไปไปเจอกันทางหลัง
เออ
<laughs> เห็นเอาแล้วแหละนะ เห็นแล้วมันเลี้ยวมาเมื่อกี้นี้
หยังหยัง
อย่างวะ
เมย
ไหมไหม เดี๋ยวจะเอน้องแฟดก่อนเด้อ จอบจอบ เฮ้ยมันเสียแล้วเลี้ยวมาแล้ว
มันน่าจะอยู่ไกลกว่าเฮาเนาะ
อืมไกล เออ
ว่าแล้วเป็นผู้เดียว ว่า
ซอกซอกอยู่
เฮาละท่าเจ้ามาทางพุ่นก่อ
เวลาพี่เอ้ยมาทางพี่
มาทางพี่
มาจอดรถอยู่นี่วะ
อยู่ไสนี่อยู่พอดีเซตมา
ถึงนี่
เฮาจอดรถอยู่พุ่น
เออ
เฮาว่าอันนี้อยู่บ้าน
อยู่วัด
อยู่บ้านโอ้ยอันไอ้รถกับอีลี่จอดรถทางนี้เขาจอดดอกว่าสิแหละต้องแม่นมาทางพุ่นมันว่าจอดที่ทางพุ่นกระท่าบักดุนดุนเลย
บ่ซอกบ่เห็นเลยแนมแต่อยู่ทางพุ่น
เออ
โอ้ลืม สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนสบายดีเด้อทุกคน
ต่างคนต่างทายกัน สบายดี
ไก่บ่มามาเต้นกันมาเนี่ย
โอ้ยโทรศัพท์ใหม่น้องลี่กะ
โหนอุ้ย
กะไก่กะไก่อยู่บ่
มาลองกล้องลองกล้อง
เออ บ่ไก่เขาเอื้อยดอกเบิ่งนี่
งามอยู่บ่งามอยู่บ่ตัวจริงคือในรูปอยู่บ่
เจ้าอยู่สิเด้อ
คุณน้องแตง
บ่คือ
เอา
ไก่เติบขี่รถเกือบพันชั่วโมงแล้วมา
ตัวจริงงามหรือว่าขี้ลายวะติเอาดีๆได้บ่อินนำได้
มอเดินเติบแล้ววะ
เออเดินแล้วประมาณสิบปลายนาทีเรายืนหาอยู่นี่
เออ เออ ไป
ไปจอดจอดรถอยู่เสือ
น้องบอม น้องบอมเสี่ยวเฮาเฮาเฮาระแวงเฮาเฮาเอ๊ะจะที่เฮาระแวงอยู่แล้วว่า
อยู่วัดนี้ติ
ข้าเจ้ามาดึงโทรศัพท์เด้เฮาละว่าสิข้าเจ้าแล่นบัดนี้จักบ่ฮู้ว่าเสียจังเด้อเด้อนี่บ่ดึงยางๆมามาต่อยข้างล่างเอ้ยกำลังสิโยนโทรศัพท์
เออ อืม นี่โทรศัพท์บ่ตกเนาะ
อ้าวมาอยู่กับมา
เออ
เขาเจ้าเรียนไหวอยู่กัน
ไปเลาะทางใดต่อหั่นน่ะ
ไปสิเด้อไปลิ้นสิเดี๋ยวนี้
ไป เลาะก่อนแล้วจึงไปนั่งเนาะ เออไปอันนั้นก่อนบ่
เออไปอันห้านเคสโทรศัพท์ก่อน
เออ
เออไปซื้อเคส
เออ
ไป
ไป
ถาม เออเขาจะย้ายไปหมดแล้วเนาะเขาจะย้ายไปอยู่ลุมเพิ่นหมดแล้วเนาะ
สี่ห้องเขาเจ้าเอ็ดอยู่บ่อนเดียวกันหมดเขาเจ้าบ่ได้เอ็ดอยู่แคมป์ทางเก่า
เออ ข้ามทางก่อน
แม่สไลเดอร์อยู่พุ่นก็มี
ไปไป ไปไปทางนั้นไปทางนั้น
แม่นแท้เฮ็ดอยู่วันนี้แล้วมันคักแล้วเนาะ
มันแคบเลยนี่ทางอยู่อันนี้ปกอะไร พวกอัน อันเฮาซี่ไปอันเบิ่งโทรศัพท์ของน้องลี่ก่อนแล้วก็จึงสิมาเลาะ
ใส่ถึงสองได้
อยู่แถวนี้ตะกี้มันเป็นซอยบ่อนขายเครื่องของกินแต่เพิ่นให้ย้ายไปอยู่อีกบ่อนหนึงอยู่แถวอัน ปากรถคนละเนาะ มีร้านอาหารเกาหลีอยากมาลองสักครั้งเลยเนาะ นี่น้องบอมสิเลี้ยงวะ
เลี้ยงเลยแม่
<laughs> อาหารเกาหลี
อ่าได้เลย
เออเออล้างโทรศัพท์ให้เออไปไปสนะ
ไปล้างถ้วย
เงินจะกินมาม่ายังไม่มีแล้ว
ไป
มาม่ามาม่าเพชรกับสิบห้าพันอะไรเลย
กินมาม่าอย่าง มีละกูนี่บ่มีอีลี่นี่ติ
ไป
เลือกอยู่โซนเด้อ
เขาก็เขียนใส่ดิ อ่ะเซิร์นเด้อเซิร์นเด้อ
โดยขอบใจ โอ้มีคนเปิดประตูให้เรา
คนงามเลย อันเลือกเอาไหม
ก่อนสิมาซื้อให้วะ
เลือกเอาสิบเลือกเอาสิบสี่ Pro Max ซื้อเคสไว้ค่ะ
สิบสองโปรแม็กก็ยังบ่ทันได้ซื้อละ นี่ก่อนสิมาซื้อน้ำเพิ่นน่ะเบิ่งนี้
เออ
มันสู้ชีวิตขนาดเด้อ
เฮ้ยสิเดสิบสอง Pro Max เลือกเคสโทรศัพท์ไปอยู่นะนี่ตัวนี้นะงามบ่ทุกคนสีเหลือง <laughs> มันนุ่มๆจ้ะเวลาโทรศัพท์ตกมันจึงกระทบเพลง
แล้วมันก็ปิดบอนนี้อีกเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้มันมีอันนั้นใดอันแบบติดติดอันทางนอกแล้วติดฮอตคอมมีแต่บ่ฮู้ว่าอยู่สิเลย
เออ แม่นแล้วบ่มีมีมีอยู่ไทย
เห็นเห็นอยู่ใน บ่เห็นเขาเจ้าขายออนไลน์นี่แหละ
แม่นละ
แล้วตัวนั้นวะ
อืมเอาตัวนี้แหละ
อืม ได้แล้ววะ บ่ได้บ่มีวะเอ้ยบอกว่าซื้อเคสไว้ท่าไอ้วะ
เดี๋ยวนั้นมันก็มีแต่อันแข็ง
เออ
เอาสีเหลืองวะป้าสีเหลืองอมลูตู
โอ้ยนี่
มันมีแต่อันอันอ่อนมันมีแต่แบบนี้
นี่หน่อย เออ ตัวนี้งามแล้วแหละ
เบิ่งเบิ่งนี่ดู
สิบสาม
นี่
เออ
<laughs>
อย่าได้บอก
บีบคอทิมตรงนี้แหละ
บ่มีเงินซื้อเลยทำค่อยๆได้บอกมันตื่นเต้นดิจำไปจับ
ไปรอทางเดินต่อมานี่ เอาไปใส่อันนี้มาแล้วเด้อทุกคนเด้อใส่เคสนี่ได้มาแล้วไปเห็นน้องได้เอ้ยก็อยากได้
เอารถก็ซื้อวะ
<laughs> เด้ เออเด้
เออ
เออ
นี่
แห่งสีถึกใจซ้ำเลยดิ
สีเหลืองแห่งสีโปรดเพิ่น
เอ๊ะ ตอนนั้นมัน
ยังเนาะเบิ่งกันเนาะ
อืม
อืมเบิ่งกันแหล้ว
ยางเบิ้ง
<laughs> มาไหม้ตลอดเนาะเครื่องนี้กันเนาะนำกับบ่ทัน เครื่องลายลาย อย่าลืมไม่เด้อ โอ้อยู่นี่แจ้งแจ้ง เฮ็ดได้อยู่
ใส่แล้วบ่ได้
เคยได้ยินรถรถเยอะ
ใส่ใส่บ่ได้มันมันแม่โพดอีหลีเฮาใส่แล้วคือผู้เฒ่านี่แหละ
แล้วงึดเลยใช่ปะ
เป็นเดออันแว่นตาเท่าไหร่นี่
เออ จักครอบเด้อ
เศร้าหา
อืมกันแซงวะ
บ่ฮู้ กันตาเด้อ
เอาใส่บังดู
กันไปกันแสง
งามบ่
ใส่ ซื่อๆ
ใส่ซื่อๆ
<laughs> เออก็งามอยู่
ใส่ซื่อๆ
งามอยู่เท่ากับ
<laughs> งาม
งามอยู่เท่ากับได้
เออตอนนี้มาโซนของกินเลยเด้อทุกคน
เอาเอาตำ
สองคนนั้นเด้
เนี่ยเอาตำมันเราไปนั่งอยู่ข้างนอก
เออเอาไหม
ตำร่วงพอบาง เอาตำ มักหุ่ง อันนั้นส้มบ้านหน่อยเลย
เอาอันเด้อเอาปลาตำ
ตำทะเลบ่
หืม
ตำทะเลบ่
เอารถเอาตำทะเลวะเออตำทะเลเกา
ตำทะเลรวมเนาะ
เออย่างอันเด้อเกา
เอาตำเลยได้ทะเลตำทะเลรวม
เออ
ย่างซบมือเด้
เออ ตอนนี้มานั่งท่าตับเขาสร้างตับมัน
น่าน่าจะเอาน้ำอันนั้น
หืม เอากินกินสิบเลยเด้อ กินเนาะ
ตอนนี้มานั่งท่าตำ
แม่น
สั่งตำหลวงพระบางกับ ตำทะเลรวม
โอ้ยดังแมว <laughs> บ่ได้ได้บ่ได้ได้ดังแมว
สั่งแต่เท่านี้ติ
อืม ลูกชิ้นเบาสิ
เอาบ่ได้ไปเลาะเนาะ
ไปเลาะสิเด้อ
นี่เลาะเบิ้งอันนี้
ลุงมี ยำจีน
เออยากปะ
มาเมื่อนี้เครื่องไล่มาเมื่อนั้นเขาจะสิปิดเลย
มาอำเภอเมืองนั้น
มาเมื่อกับไอ้นี่
เออ
จนเก้าโมงแล้วบอกมากินเขา
เออเก้าโมงเขาก็ปิดแล้วแหละ
ก็มากิน มากิน
สั่งอันนี้มา
แม่เดินหันใกล้ มันน่าจะกินเขามาคาไก่ครับบ่ได้เอาซื้อเขาให้มัน
ใกล้ปะ อืม
อ่า ตำหลวงบางกินครั้งแรกเลยนี่นะ
นั่นล่ะ
แม่นวะเบิ่งเส้นมันก่อนนี่เส้นมันจะเป็น
อืม นี่เส้นมันจะเป็น
เส้นมันใหญ่
หนาๆ
บางๆเป็นหนาๆบกบหนาเนาะ
เออ
อืมบางใหญ่ เป็นยังไงอืม
อืม แซ่บนะ อืม คล้ายๆกับตำบักหุ่งนี่
เอา
ก็ตักมังหุ่งเหรอบ่
แต่ว่าบบางร้านมันก็ออกรสในอยนึงได้ตำบักหุ่งอ่ะ
อืม อัน
อันนี้เพิ่นนี่
ตำรวจเขาบางนี่สิมีอย่างที่พิเศษใส่มะเขือนี่มะเขืออันม่วงนี่นะอืม
อืมมะเขือน้อย
นี่ตำรวจเขาบาง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
มื้อนี้คนเต็มเลยทุกคน
มันสิเป็นตอนใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็บางๆอืมประเดกสะใจขนาด
อืมตัวปูกิน
เนาะ ไม่ว่า
ชิมกันเด้อ
ซิมนี่
นั้นพี่บอกเพิ่นเอามาให้อีก
ซิม
มา
อันนี้เป็นตำหลวงพระบางครั้งแรกครั้งแรกได้ที่กินตำหลวงพระบางนี่เนาะ
แซ่บ
ครั้งแรกคือกันนะ มันมันสิต่างจากอันตัวที่ฟักมุนๆเนี่ย
มัน
เดี๋ยวมาเบิกกลับเบิ่ง
อืมพักกันเด็กก่อนนี่นะเพื่อนนะ
โมโห
พัก
ผักผักเกษตร
อันนี้ว่ะ
เออแม่นละ
เออแม่นว่ะ
กินยำได้ก็แซ่บ
เออ
ลูกซีน
ซีนอันนี้นะ
ตำทะเลรวมเมื่อกี้นี่เนาะ น้องบอมทำกุ้งตก
มี
ปรับไม่
คนสละ
เออ
อืมอย่างไรตัว
อัน
นี่
เขา
คันมันอยู่เหือนนี่
ยังบ่ฮู้ราคาเด้อเป็นเด้อรสชาติ
ว่ากินแล้ว นี่
อย่าฟ้าวแป๊บเดียวถามผู้นี้ก่อน
สำหรับตัวนี้ให้
ค้างไว้
มันสิออกแบบ รสชาติแบบจางๆแบบบ่เข้มข้นนะ
เออ อืม
สิกินอันเดียววะ
เอาบอม
มีแต่กุ้งเนาะ โอ้ยเกรงใจด้วยเนาะ
เออ
ตอนเกรงใจ
งาบ เป็นยังไง
ขอบคุณมาก
กดยำก่อน
เออเอาให้ผู้นี้กินก่อน
แซ่บทุกคน ตัวห้อยกับโบโบขาวปันเลยนะห้อยแครง
แซ่บ
เป็นอะไรบอม
ก็โอเคอยู่แต่ว่า สำหรับเฮาเฮามักกินเค็มคุณเค็มกว่านี้เอาว่าง่ายๆเค็มกว่านี้
มากินปลาแดกปุกๆเนาะ อันมื้อนี้เขายกให้ number one ก็คือ
นี่ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบาง
เป็นจังไดอิ่มวะ
บ่อิ่มแต่ก็เศร้าเถอะ
นี่ เนาะ
รู้สึกแบบ
พอยังยัง
กระเป๋าเหี่ยวๆแล้วตอนนี้
เออ ยังไงแซ่บอยู่วะ
พอดีอิ่มแบบเออกินแบบ
อิ่มแล้วเพราะว่า
กินน้ำ
กินข้าวแล้วแล้วกลับมาเออ
เออ ว่าแล้วมึงกินข้าวซะก่อนนัดให้นัดไว้บ่มาเออ
ก็ท้าแท้ทาว่าอยู่เออ ท้าแท้ทาว่าเรากินข้าวอิ่มอยู่
เออ นี่เกียง อันนี้ประมาณหกสิบห้า
อืมให้เดานี่ประมาณ
อันนี้เสาห้า
เจ็ดแสนห้าไป
แปดสิบ
แสนห้า
โบเกิน
กายประมาณเส้นหกสิบปลายเจ็ดสิบปลาย
กาย เออไปอยู่ไปไม่อยู่
ถ้ามึงดู
สามอย่างอยู่ไหนแทนจะสิปลาย
เดาดิ ประมาณเส้นหกสิบห้า
อันนี้ก็สาวห้าบ่สาวห้าก็สามสิบ
เพราะว่าเส้น
อันนี้สามสิบใช่ไหมอันนี้สามสิบอันนี้สาวห้าอันนี้ประมาณหกสิบห้าห้าเจ็ดสิบ
สามสิบปลาย
เอาไหม
แสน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 ปลาย
แสนหนึ่งไป
อันนี้เส้นหนึ่ง
แสน
เออเพราะว่ามันได้ไล่แล้วขณะถ้าถ้า
แสนสาวปลายแสนสามสิบปลายนี่แหละ
เพราะว่าสิฮอด
เทียบเจออันนี้มันก็ยังแพงละ
บ่ได้มันคนละอย่าง
ไปซื้ออยู่นอกมันกะคือห้าสิบนึงนะ
ไปสันยุ
เอาไม่เผื่อเดี๋ยวสิชื่อเอา
แสนสิบ
อันนี้เส้นสิบ
แสนสิบแสนสาวแสนสามเออมืด
โอ้อันนี้บริวารรวมแสนห้า
เมื่อย
แสนสาวแสนสาม อันนี้ก็โอ้อันนี้หกสิบ
เอ้ยบ่ไล่รวมเอ้ยสิเอ้ยเอ้ยว่าหกสิบห้าอันนี้สามห้าอันนี้สามสิบเอาไปผู้ใดสิชื่อบ่เอาไปไล่
ไปอยู่
อัน
ไล่เงินเด้อเด้อ
ไล่เงินเด้อเด้อ
ชื่อบ่ ก็ได้
หกเท่าใด
เออบ่ได้ยินเท่าใด
หกเท่าใดลองว่าดู
เอ้ยว่าหกสิบห้า
แสนหนึ่ง
แม่นว่า
แหน่ว่าแล้ว
ชื่อเฟะ แม่นบ่อันนี้เด้อันนี้ได้เท่าใด
ฮะยังบ่ฮู้เศร้า
นี่เนาะ
หกสิบห้ามันจะมีได้หลายปานนี้
ห้า ประมาณนี้แหละเห็นเลขเศร้าห้าเศร้าห้าแสนหนึ่ง
นี่ นี่ว่าสามห้าเออ
อันนี้แสนหนึ่ง
ชื่ออันนี้กับอันนี้
อันนั้นสามสิบ
อันนี้รีบว่าแสนหนึ่งว่ะ
แม่
มันพอดีว่าแสนสิบ
อยู่
<laughs> ผิดพลาดไปหน่อยหนึง
เพราะว่ามันแบบมันได้หลายเกินหน้าเกินตานะ
ทุกคน
อืม
คะว่าหกสิบเจ็ดสิบ
เกินคาดเนาะหลายคนเนาะ
แต่เขาลืมถามไปเนาะ
ไอ้รถไอ้รถกะอันนั้นไอ้รถว่าราคาเท่านั้นเนาะนี่นี่คือ
อืม
มีเท่าไหร่เหรอ
ราคา ราคาเป็นจริง
คือก็เด้อ คือก็เด้อ
มีบ่ฮอดแสน
ตำรวมตำทะเลรวมแสนหนึ่ง
รถรถมีเงินสด
อย่าถามเลยเลย
แล้วก็
<laughs> ยังห้าพันนี่ชื่อเขาเดออยู่อันบอมอยู่
ตำหลวงพระบาง ค่ะ
โอ้ห้า
ค่ะเด้อ
แสนห้าสิบห้าเอ
นี่
๊
ดาวแสนห้าสิบ
มึงจ่ายบัดนี้มึงจ่าย
โอ้ยดาวบ่ถึก
ไอ้รถว่าเดาทึก
สามร้อยว่ะ
ผู้นั้นจ่าย
บ่ว่าผู้ใดดาวถึกอันนี้แสนห้าผู้ใดแสนห้าสิบห้า
แสนอันนั้นว่ะว่าแม่นจักร้อยมันสามร้อยว่ะ
สามสามร้อย
สามร้อยกว่าหน่อยนึง
พอดีสามร้อย
เฮ้ย
ว่า
อืม
เออ
ยังบ่ฮอดสามร้อยก็อีกสองสามพันนี่แหละ
ยังบ่ฮอดสามร้อย เออ
ยกยกค่าคุณก่อนที่ขอล้างถ้วยเด้อ
ประมาณนั้นสองร้อยก็แปดสิบนี่แหละเอ้ยสามร้อยเด้ทุกคนเอากินไปนี่เบิดสามร้อยทุกคนว่าสมมาพาควรบ่เนาะเอออันนี้ก็
ขอล้างถ้วย
ว่าบ่
ส้มบ่นี่ก็
อันเรทเงินบาทแฮ่งสูงเท่าเดิเงินกีบเฮาแฮ่งสูงเท่าเดิเงินบาทแฮ่งคือว่าอันนั้นลงเนาะ
สามอย่าง
อืม
เอาแต่ก่อนหันถ้าสมมุติอันแสนห้ากระทึกอัน
แสนห้ากระทึกแต่เท่าเดิม
สสามร้อย
นี่เดี๋ยวนี้สามร้อยเนี่ยแสน
เอาแสนห้าไดตอนเรทอันห้าศูนย์ศูนย์หั้นน่ะ
เอออืม
เออแสนห้านั่นน่ะอืม
แม่นสามร้อยสามร้อยสิบบาท
อืม
ทุกคน
ยกใจ
เดี๋ยวนี้สามร้อย
เอามันก็คือกันหั่นล่ะ
ก็จังว่าสามร้อยสิบบาทนี่นะ
แต่กี้
เออวะ
อืม
เออ
แต่กี้เนาะแม่นอันแสนหนึ่งพันแม่นอันแสนห้าพันแม่นสองร้อยสองร้อยนี่แหละสองร้อย
อุ๊ย
จุกใจไม่น่าเพื่อนของท้าเอาอยู่นี่
เออ
เฮ็ดยังเด้อ
เราเรา
<laughs> ว่าอันตำทะเลรวมมันถือว่าแพง
ผิดคาด
เออประมาณแปดสิบ
อืม เออได้อยู่
แปดสิบห้าเจ็ดสิบห้านี่โอเค
คือคือก็บ่มีค่าปีรถมึงไหมเรื่องมันต้นตัวติดทงกระเป๋าสามพันกีบ
หกละแสน คือเขาเด้อ
คือคนไล่ดูจะคิดไล่กับไรอีกนี่นะเพราะมันลบเครื่องนี้นี่อัน
แสนห้าสิบห้า
เออ
คือกอันอัพโหลดบ่ทันได้เลยนะนี่นะ
ตอนนี้ยังไล่เงินกันอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้ที่การกลุ่มไล่เงินอยู่ฮานอยู่
เออสิบแปดพัน ตัวเธออีกสิบแปด ถึงสิบเจ็ดเออถึงสามสิบเจ็ดพันสามสิบเจ็ดพันเออสามสิบแปดพันสามสิบแปดพันเจ็ดร้อยแล้วกูไล่เป็นสามสิบเก้าเลย
เอา
ยังอีกตึ้มอีกพันหนึ่งแล้วก็ที่
เอาเออโอ้ยบ่แม่นบ่แม่น
ได้ขึ้นรถ
มีห้าร้อยอีก
ไปห้าร้อย
โอ้
เอาไปละแม่
ไปจ่ายค่าพี่รถกูจะไปจ่ายอย่าง
เอา
เอาไปเป็นคอนทงไป
เออเอาขอบใจเด้อเจลี่เด้อ
เอ้ยอย่าเอิ้นเจ๊
เจเอาเงินให้
ให้ห้าร้อยไม่ห้าร้อยบาทห้าร้อยกีบ
มาให้ ก็คือออกมานอกมาไล่เงินกันเนาะเงินบ่พอ
ว่าสิไปถ่ายคลิป
หัวโลน
กินแล้วแล้วเราสิมานั่งกันลิ้นนำกันหน่อยนึงก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ย่างเลาะแล้วก็บ่ค่อยจะได้ลมกันประเด็นเนาะ
เดือนเจ็ดนี้เออเดือนหกเดือนหก
นี่
ว่าเฮ็ด
วันนี้เดือนเนาะเจ็ดเซ็งเนาะ
เป็นจังเด้ออัน อยู่บอก
ฮะ
เป็นจังเด้อเฮียนโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ว่ะ ใกล้สิเซ็งละใกล้สิพักเฮียนละ
ได้อยู่ คือ
ได้
อืม
คือต้องบอกว่าได้อยู่แปลว่าบ่ได้ได้ได้จะสิแปลว่าได้ได้
อยู่อันเยอะอยู่
มืดเนาะกองเนาะมืดเนาะ
โกโปรเด้มันให้กลางคืนมันบ่ได้
เออแม่นแหละทางเด้อวะเออนี่เอา อันใกล้สิกลับเลยเด้อทุกคนตอนนี้ก็ไปกินนั่นข้าวกินตำมาแล้วเฮาก็สิมานั่งลิ้นหน่อยนึงแล้วก็สิเมื่อแล้วเนาะเออเออเอาใส่แฟตเอองามแน่
เออโอ้เหลื่อมมิง มิงอยู่นนภาคเลยก็ได้
คือหน้าใหญ่กว่าหมู่เด้ น้องรถกะน้องแฟดแล้วก็น้องลี่เนาะนี่น้องลี่กะเป็นผู้เยืองแฟดให้ <laughs> ก็สิได้ขอโตกลับก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วจักโมงแล้วบ่เนาะ
เก้าโมงแล้ว
เก้าโมงละ
เก้าโมงโอ้
เก้าโมง
เฮาเมื่อเฮาเฮือนสิบ่ฮอดสิบโมงวะ
อีกสองนาทีเก้าโมง
ฮอดแท้ก็
เออเฮ็ดก่อน
อืม
เขาเดี๋ยวก็เมื่อ
สิบโมงจะสิไปฮอด
เอ้า
ไปฮอดสิบโมงแล้ว
จักชั่วโมงสัน
น่าจะชั่วโมงหนึ่งถ้า
โอ้ไก่
เพราะว่า
บ่ฮอดชั่วโมง
บ่
มันก็บ่ไกล
ก็ประมาณ อัน
อันแบบว่า
อีกสิบนาทีสิบห้านาที
กลางคืนแล้วมันรถไล่แล้วเขาค่อยขี่เด้
โอ
คัน้ขี่ปกติประมาณสี่สิบนาทีนี่แหละ
ไกลเนาะ ของเฮาหันบ่บ่รถบ่ไล่เปียง
เฮ้ยตีเบสบ่ฮะ
แม่นวะ เด้อ
อ่ะ
<laughs> เป็นผู้อยู่บ้านเหรอวะเออ
อืมเอาคือเป็นนักดนตรี
เออ
มื้อนี้คือมื้อนี้เจอหลายคนอยู่เนาะเจอหลายคนอยู่บ้านเฮาก็ได้
อืม โอเคนะทุกคนจังใดกับคลิปนี้ก็ฝาก พี พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางเฮาทางสามซองน้องแฝดบอมยูน้องลี่สาวลาวล้องชานแล้วก็น้องรจนาล้องชานเนาะทุกคนโอกาสที่ได้มาเจอกันนี่อู้ธรรมดาได้ทุกคนต้องได้นัดกันแบบจบจบดีได้ทุกคน
ยาก ยาก นัดกันแล้วมันยังมาตามนัด
แม่ <laughs> โอเคได้เจอกันคลิปหน้าทุกคนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอกาสหน้าเราได้ถ่ายคลิปนำกันอีกเนาะนัดกันไหมเนาะ
แม่นได้กลับบ้านหมดแหละได้น่าจะได้กลับบ้าน
อืม คันมีโอกาสก็สินัดกันมาถ่ายคลิปนำกันอยู่เวียงอีก
แม่นแม่นมีโอกาสเนาะบัดนี้ก็
อืม มีโอกาสแล้วสิไปลิ้นสิไปลิ้นนำ
ฮู้แล้วบัดนี้นะ โอเค
แล้วก็
ได้ได้ได้สิ
เออ
ต้มไก่เนาะ
<laughs>
เอาไก่สิเดี๋ยวลักไก่เจ้าของห้องเตา พอดีขนาดตัวมาแลนไปแลนมาสัญญาว่าตัวมาลักไก่เซา
เออ
จมตูดอยู่แล้ว
โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
อันนี้เลยวะ
เอาแถวนี้